คำนี้แม่ขอเลย อย่าพูดว่าก็เป็นอย่างเงี้ยแก่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สูงวัยแล้วต้องถูกเสมอ ในโลกนี้บางทีเราอาจจะผิดผิดถูกเท่ากัน แต่ถ้าคนที่มีสติจะเห็นว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผิดนั่นแหละเป็นครู ผิดต้องขอโทษ ผิดต้องขอบคุณ ขอบคุณนะที่มาบอกให้รู้ว่าเราผิดเราไม่ได้เก่งแม่ไม่ได้เก่งไปกว่าลูก ไม่ได้เก่งไปกว่าใครๆ เท่ากันหมด ให้เห็นว่าทุกชีวิตบนโลกใบนี้มันเท่ากัน
ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำนี้ได้หรือเปล่านะคะคือคำว่าอีโก้อะค่ะคุณแม่
ใช่ได้ใช่ได้ค่ะ อ๋อ
ยิ่งเราอายุมากขึ้นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นต้องฟังเรา
เออ
แต่ทำไมคุณแม่กลับมองว่าทุกคนเท่ากัน
แม่ว่าอันนั้นมันเป็นอันตรายยิ่ง ยิ่งสูงวัย ยิ่งต้องกลับเข้าหาเด็กๆ กลับเข้าหาให้เป็นคนสูงวัย เป็นคนแก่ที่พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้คำแนะนำ คนแก่ก็ผิดได้นะ ถูกป่ะคะ ความจริงคำหรือการกระทำของวัยรุ่น เออกลับให้เราได้คิดว่า โอ้โลกมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตามโลก